สวัสดีครับพี่น้องครับไส้เดือนบุญรักฟาร์มนะครับจงซื้อกลับหลัง <laughs> วันนี้มาขายที่หน้าศาลากลางนะครับท่านครับ ครับผม ไส้เดือนบุญรักฟาร์ม มีนางงามมานั่งอยู่ข้างหลังด้วยปกติ คุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณดาจะอยู่แถวหน้าวันนี้ไปอยู่แถวหลัง
วันนี้อยู่แถวหลัง
แต่ขายดีได้ตังค์แต่เช้าเลย
คนแถวหลังคนแถวหลัง
นี่ของน้องนันน้องนาดนี่เด้อขายดีขายดี มีอะไรจะแนะนำตัวเองมั่งมาโอ้ เมื่อวานนี้ไปถ่ายตั๊กแตนมาแล้วครับบูธนี้
วันนี้มีผักราคาย่อมเยาครับ
ราคาเยาย่อมย่อมย่อมโอ้แมงลักมาเรื่องตึงตึดเลยนี่ประกอบข้าวหลามข้าวหลาม นี่ยิ้มหวานเลยพอจะกินกับหวานแล้วร้อยยิ้มมาก่อน โอเคโอเคโอเค ผลไม้
องุ่นค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีองุ่นไซมัสคัสค่ะองุ่นไร้เม้ล็ดค่ะ
โอ อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
ท่านผู้ใหญ่มีอะไรแนะนำ ฝรั่งผู้ใหญ่มีหมดปีหมดชาติตอนนี้ราคา45 บาทกิโลหนึ่ง มีข้าวหมากมีขนมเทียน เงือดหลายพริกนี่ก็ยังมีกำลังเก็บกักจะเนี่ยผมลันเมื่อยแทน <laughs> อันนี้ของคุณนายของท่านผู้พันนะครับเนี่ย เขาเรียกข้าวอะไรนะคุณแม่ข้าว ห่างเนาะอันนี้ขายดีดีขายดีเป็น ขายดีครับขายดีแน่ขายดีเหมือนปีเป็นเองนะครับดูเดี๋ยวเห็นไหม ข้าวหางข้าวหางเนี่ยข้าวหางงอก ยอดอรไทยอรไทยนี่คือสื่อเพิ่น <laughs> คือสื่อเพิ่น อันนี้แต่ก่อนมันขายผักเดี๋ยววันนี้เพิ่นเลิกจากผักแล้วมาขายกระเจี๊ยบแล้ว
โอ้ยังขายผักอยู่ผักต้องขายหน้าหนาว
โอ้ยอย่างนี้
จ้า
บ่มองหน้ามองตาเลยเนาะอย่าหลงนี้
ญาติสิดัง
โอ้นี่ผมต้องมาซื้อหน่อไม้เลยนี่ นี่หน่อไม้หน่อไม้อันนี้อะไรบ้างแม่ ข้าวหมาก ถ้าผมเจาะเป็นลายๆอย่างเงี้ยผมต้องใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง เอาไปทีละมุมก่อนไปทีละมุมก่อน ผมสั่งมาแล้วนะผมสั่งมาแล้วเนี่ยผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ก่อนแม่ มีอย่างที่โฆษณาเนี่ยนี่ อร่อยเลยเนาะผมพูดเลยเนาะเนี่ยอร่อยมากอยู่ในงานเรานี่แหละครับอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทยนะครับกระเจี๊ยบ ไม่ใช่กระเจี๊ยบสิเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ก๋วยจั๊บ นี่ซื้อมันอยู่นี่ ก๋วยจั๊บ35 บาท ปกติเรากินนอก40-50นะครับเนี่ยได้หลายครับ เนี่ยประธานใหญ่ผมกำลังเช็คเครื่อง ประธานใหญ่กำลังเช็คเครื่อง ประธานใหญ่กำลังเช็คเครื่อง ส้มตำส้มตำคุณหลอดอร่อยครับ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย เห็นไหมมีขนมตาลด้วย มีอะไรอีกนี่มีอะไรอีกนี่ อันนี้ฟักทอง มีฟักทองอะไรเนี่ยฟักทองแมว โอ้โห อันนี้ผมเห็นแต่อยู่เขาค้อเนี่ยแล้วมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย นี่อีกนี่สุดยอดเลยสุดยอดเลย มาดูได้นะครับ ครับผมครับผม อันนี้คือบูธประธานใหญ่นะครับป๋าแป๋วนะครับบูธนี้บูธป๋าแป๋ววันนี้ป๋าแป๋วไปดูเครื่องอยู่ หลากหลายมีทั้งมะม่วงฮะ
ป๋าแป๋วไม่เคยอยู่ร้านเนาะ
เอ้าป๋าแป๋ว คนของประชาชนนี่อยู่ร้านยังไง <laughs> คุณนายต้องมาอยู่แทน วันนี้ผมเก็บไปตรงนี้นะครับ นี่หม่ำนะครับหม่ำหมู แซ่บขนาดนี้ผมกินประจำด้วยเนี่ยผมกินขนาดนี้เนี่ยแล้วเห็ดสดๆเลยได้ครับนี่พี่น้องเอ้ย ปลอดสารปลอดบอแหลกปลอดหยังทุกอย่างมีข้าวเหนียวพร้อมโอ้ยคักเลยพี่น้องนะคักหลายคักหลาย นี่สุดยอดเลย เอาวันนี้ มีลอดช่องสิงคโปร์มาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็นโอ้เดี๋ยวต้องมากินแล้วนี่ อันนี้สิงคโปร์บอกเขาเรียกบอก
ครับในช่องสิงคโปร์ครับ
โอเคมีแก้วใส่ไหม
มีครับ
เดี๋ยวผมจองเดี๋ยวมา เอาวันนี้ทำไมล่อยหล่อเลยหรือว่าขายหมดแล้วอ๋อกำลังมา อันนี้ของเจนกเขานะครับไม่รู้จักเจนกมาขาย นี่ของช่างพจน์ช่างพจน์ได้อย่างแน่ช่างพจน์ได้ ใครมีรถเสียรถสองก็ติดต่อช่างพจน์นะครับ ท่านที่มาจับจ่าย ขายของรถไม่สตาร์ทไม่ติดรถไม่อะไรต่างๆช่างพจน์นะครับช่างพจน์วันนี้มีของมาขายขนมจีนเต็มเลย แถวนี้ก่อนแถวนี้ก่อน นี่โอ้หลายคักหลายคักหลายคัก ตอนนี้กำลังทำคอนเทนต์นะครับตอนนี้คนกำลังดู YouTube เยอะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ว่าอย่างไหนมือนี่ วันนี้ให้โฆษณาตัวเองบ้าง <laughs> เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน โอเคโอเคโอเค เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน คุณนายบัวผันลองฟังสักเพลงเด้อ อันนี้คนสมเต็มเลยบัวผันนะบัวผันเบ่งมือไวๆ <laughs>